ข้อ 4 กำหนดให้เมทริกซ์ A เป็น 2 1 แล้วก็ลบ2ลบ1แล้วก็เมทริกซ์ B เป็น 1 1 0ลบ2จงหาเมทริกซ์ x นะเราไฮไลท์คำนี้เมทริกซ์ x โจทย์ต้องการหาเมทริกซ์ x ที่สอดคล้องกับสมการต่อไปนี้ หลักการคือแบบนี้ ถ้าต้องการหาเมทริกซ์ x เราต้องย้ายข้างให้ x เหลือตัวเดียว ต้องย้ายข้างให้เมทริกซ์ x เหลือตัวเดียว อย่างเช่นข้อแรกเนี้ยมันติดใครอยู่นะ ติด 2 ก็เหมือนต้องกำจัดเลข2อะแต่ว่าเหมือนต้องกำจัดตัวนี้ก่อน ก็คือเหมือนย้ายไปบวกแล้วเอา2ไปหารลักษณะนี้ แต่ที่ไม่ทำต่อเพราะว่าอะไรนะ ด้านขวามันคือใครนะ A ยกกำลัง 40,000 โอ้โห ต้องมาหาตัวนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน
คูณกัน40,000
40,000 รอบ ใช่ต้องมาหาตัวนี้ก่อน เราต้องไล่จาก A กำลังอะไรนะกำลังหนึ่งก็คือต้องเริ่มจาก A กำลังหนึ่งก่อน มันก็จะเป็น 2 1 ลบ2ลบ1อ่ะพี่เขียนก่อน เดี๋ยวต้องใช้พื้นที่ แป๊บเดียว 40,000 รอบ เผื่อไปเจอในห้องสอบจะได้ไม่ตกใจไงตกใจตอนนี้ไปแล้วหา A กำลัง 40,000 อ่ะพี่เขียนให้ วิธีการคือแบบนี้ ถ้า ลักษณะโจทย์ที่เป็นถามยกกำลังเยอะๆครับกำลังเยอะๆอย่างเช่น กำลัง10เป็นต้นไปอ่ะเริ่ม เสียเวลาคิดแล้วใช่ไหมวิธีการคือเดี๋ยวเราไล่กำลังสองก่อนอย่างเงี้ยพี่เรียกว่ากำลังเยอะๆไล่กำลังสองก่อนแล้วก็ไล่กำลังสามแล้วสังเกตว่าเลขมันเพิ่มยังไงหรือมันเท่ากันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าคือคูณกัน 40,000 รอบพี่ว่า ถ้าเอาจริงๆโห ปีหนึ่งเสร็จไปวะเนี่ยใช่ไหมได้ไหมเราก็เลยต้องมาลองยกกำลังสองก่อนว่าแล้วก็ค่อยๆสังเกตว่ามันจะเป็นลักษณะไหนงั้นพี่หากำลังสองก่อน คือเหมือนเป็นโจทย์ที่แบบเจอแล้วเด็กตกใจอาจจะข้ามเลยก็ได้นะสมมติใครไม่เคยเจอเงี้ยโห กำลัง 40,000 ไว้ก่อน เนี่ยเราก็ลองคูณกัน2รอบลองหากำลังสองก่อน วงแถววงหลักลักษณะนี้ ใครหากำลังสองเสร็จแล้วก็ลองหากำลังสามตอนนั้นแล้วพี่ว่าถ้ากำลังสามได้แล้วเราตอบได้แล้วว่า 40,000 นี่คือใคร ตัวแรก2กับ2ได้4แล้วก็1กับลบ2ได้ลบ2ก็บวกกันเหลือ2แล้วก็เปลี่ยนหลัก 2คูณ1ได้ 2 แล้วบวกกับ 1 กับลบ 1 ได้ลบ 1 แล้วก็บวกกันได้เลข 1 แล้วก็เปลี่ยนแถวเห็นไหมเราลองคูณเองนะลองคูณเองนะเปลี่ยนแถว ก็คือเป็นแถว 2 กับหลัก 1 เราจะได้ลบ 2 กับ 2 ได้ลบ 4 แล้วก็บวกกับลบ 1 กับลบ 2 ได้บวก 2 มันจะรวมกันได้ลบ 2 แล้วก็สุดท้ายหลัก 2 ลบ 2 กับ 1 ได้ลบ 2 แล้วก็ไปบวกกับลบ 1 กับลบ 1 ได้บวก 1 รวมกันได้ลบ 1 อันนี้คือ a กำลัง 2ทันนะทันนะ ทีนี้สังเกตว่า a กำลัง 1 กับ a กำลัง 2ทำไมกันนะ มันเหมือนกันนะมันเท่ากัน ใช่มันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะสรุปเลยก็ได้นะว่าถ้าเกิดเราจะหา a กำลัง 3เราก็ต้องตั้งต้นจาก a กำลัง 2มาคูณ a กำลัง 1ใช่ไหม พี่เขียนให้ดูคูณ a กำลัง 1แล้ว a กำลัง 2เราหามาแล้ว ที่เป็น 2 1 ลบ 2 แล้วก็ลบ 1แต่ว่า a กำลัง 1ก็ต้องตัวเดิมถูกไหมก็ต้องตัวเดิม เป็น 2 1 ลบ 2 ลบ 1พี่ว่าคู่นี้ไม่ต้องคูณแล้วเพราะว่าเราคูณมาแล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมเราคูณมาแล้วคำตอบก็ได้ตัวเดิมเพราะฉะนั้น a กำลัง 3ก็ต้องตัวเดิมใช่ไหมเราคูณมาแล้ว เราก็เลยสรุปว่า a กำลัง 3ก็ต้องได้ตัวเดิม ที่เป็น 2 1 ลบ 2 ลบ 1เรียบร้อยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นการยกกำลังไปแล้วว่า a กำลัง 10 เท่าไหร่ ก็ต้องตัวเดิมเพราะฉะนั้น a กำลัง 40,000 ก็ต้องตอบตัวเดิม ก็คือ a ก็คือ a พูดง่ายๆก็คือ a งั้นพี่สรุปแบบนี้นะงั้น a กำลัง 40,000 เราก็เปลี่ยนเป็น a ได้เลยเพราะว่ามันก็ค่าเท่ากันนะมันก็ได้ตัวเดิม
สำหรับน้องที่ไม่ชอบคณิตไม่เก่งคณิตพี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม 1 ราคาพิเศษ 2,900 บาท แต่ถ้าใครอยากได้โปรที่ดีและคุ้มที่สุดพี่ขอแนะนำเป็นคอร์สม.5 เทอม 1 และ 2 ราคาพิเศษ 3,990 บาทใครสนใจสมัครทักมาที่ math_daf มีตัว at sign ด้วยนะพี่ชัวร์ว่ามันจะช่วยให้เราผ่านคณิตและทำเกรด 4 ได้แน่นอน